ย ชาติชาติไทยรวมใจมาไทยเสรี เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี สามัคคีเนื้อที่ดี
พี่น้องที่เคารพครับ ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะให้ยิ่งลักษณ์ขยายเวลา หรือไม่ขยายเวลา ก็ขอเรียนว่า บรรทัดฐานของศาลปกครองสูงสุดได้ชี้ไว้แล้ว ว่ายิ่งลักษณ์ ทำการไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นตายสถานเดียวครับ เขาพยายามเหลือเกิน เขาพยายามที่จะพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซากพูดแล้วพูดอีกบอกว่าพ้นตำแหน่งพ้นตำแหน่งพ้นตำแหน่งตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบวรรคสอง ก็พ้นจริงอะครับเพราะว่ายุบสภาเมื่อวันที่เก้าธันวาที่ผ่านมานะฮะปีห้าหก แล้วเขาก็ทำหน้าที่ต่อ ทำหน้าที่ต่อก็คือตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคือเมื่อพ้นตำแหน่งก็ทำหน้าที่ต่อเพื่อให้มีการเลือกตั้งอะไรต่อไปนะครับ นั่นคือการพ้นตำแหน่งขีดเส้นใต้คำว่าพ้นตำแหน่งนะครับขีดเส้นใต้คำว่าพ้นตำแหน่ง แต่ที่ยื่นไปแล้วที่คุณ ไพบูลย์นิติตะวันร่วมกับเพื่อนๆกลุ่มสี่สิบสวด้วยกัน ทั้งผมทั้งคุณรสนาโตศิตกุลคำนูนแสวงการคำนูนสิทธิสมานสมชายแสวงการคุณหมอพรพันธ์บุญยรัตพันธ์พวกเรากลุ่มสี่สิบสวเซ็นชื่อกันได้ตอนนั้นยี่สิบแปดคน ยื่น เพื่อให้นะฮะศาลรัฐธรรมนูญชี้ตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ วรรคเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบวรรคเจ็ดครับพี่น้องครับคำว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวรรคเจ็ดคือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงสิ้นสุดลงขีดเส้นใต้คำว่าสิ้นสุดลงไม่ใช่พ้นตำแหน่งครับพี่น้องครับ พ้นตำแหน่งหมายความว่าไงพ้นตำแหน่งหมายความว่า ทำหน้าที่เหมือนรักษาการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แต่โยกย้ายตำแหน่งสำคัญไม่ได้ทำงบประมาณข้ามปีไม่ได้ทำงบประมาณพิเศษไม่ได้เขาเรียกว่าพ้นตำแหน่งทำงานได้ภายในขอบเขตจำกัด คือไม่สามารถทำอะไรได้อย่างรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม ผมเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคนป่วยครับพี่น้องครับ เหมือนคนป่วย คือคนป่วยเนี่ยมีความจำกัดทางร่างกายใช่ไหมร่างกายชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นคนป่วยเนี่ยนะครับนะฮะจะเดินเหินก็ไม่ได้ขาเดี้ยงใช่ไหมฮะขาเดี้ยงนะฮะขาเดี้ยงต้องเข้าเฝือกอ่อนเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ยนะฮะนะฮะ จะพูดจาก็ปั้มปั้มเป๋อเป๋อครับพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายนะครับแล้วสมองนี่ไม่เคยทำงานนะฮะเห็นหน้าดูนึกออกใช่ไหมฮะสมองเขาไม่เคยทำงานทำงานปกติ ขณะที่เขากำลังหลั่งน้ำตาร้องไห้น้ำตาร้องไห้ด้วยไอ้เรื่องสองล้านล้านที่ถูกศาลชี้มูลว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาก็หลั่งน้ำตาร้องไห้นั่นที่สโมสรทัพบกวิภาวดี แล้วเขาก็ สะบัดหน้า ถอยกลับไป แล้วเดี๋ยวเขาหันกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนไม่มีอะไร ผิดปกติเกิดขึ้นนี่คือคนที่สมองเสียครับนะฮะมีอาการทางสมองแล้วครับเนี่ย เขาเรียกว่าสมองเสื่อม ยังหายใจได้ยังกินข้าวได้ยังฟังได้ยังนะยังเดินบนยังนั่งบนล้อเข็นได้ อาจจะเดินแฟชั่นได้แต่ต้องใช้ล้อเข็นเนี่ยนะครับ เรียกว่ามีความจำกัดทางร่างกายเหมือนคนป่วยแต่ถ้าสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บเจ็ดหมายความว่าตายครับพี่น้องครับหมดลมหายใจครับพี่น้อง คือเป็นศพเลยครับเป็นศพไม่สามารถทำอะไรได้ครับ จะมาเข้าเฝือกนานเดิน เข้าเฝือกนั่งรถเข็นก็ไม่ได้ จะมาหัวเราะจะมาร้องไห้ไม่ได้เพราะตายแล้วครับพี่น้องครับนี่คือความเป็นจริง รัฐบาลสมัครสุนทรเวช นะฮะรัฐบาลสมัครสุนทรเวชถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้เหมือนกัน ผิดเรื่องอะไรครับผิดเรื่องความเป็นลูกจ้างตามมาตราสองหกเจ็ดครับ นะสองหกแปดนี่โยกย้ายไม่เป็นธรรมคุณถวิลเปลี่ยนศรีเข้าใจไหมครับแต่สองหกเจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของการไปเป็นลูกจ้างเอกชน คนเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีศักดิ์ศรีมีสง่าราศีไม่ใช่ไปเป็นลูกจ้างบริษัทพอไปเป็นลูกจ้างแล้วตัวเองก็รับในศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นลูกจ้าง รับจ้าง ทำกับข้าวออกทีวีนะครับ แต่พวกเสื้อแดงมันบิดเบือน มันบอกว่าสมัครนะพ้นจากนายกเพราะไปทำกับข้าวมันพูดว่างั้นไอ้นี่คือการโกหกบิดเบือนตามนิสัยอันถาวรของพวกแกนนำเสื้อแดง ในบรรดาคนโกหกทั้งหลายในโลกนี้ผมเคยเจอมาเยอะแล้วนะครับ โกหกบิดเบือนตัดตอนนะครับผมไม่เคยเจอใครที่มีความโกหกเก่งกาจสามารถยอดเยี่ยมเท่ากับแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายทั้งปวงอีกเลยนะครับในระยะไม่กี่ปีมานี้ครับพี่น้องครับ ทำกับข้าวนั่นเป็นพฤติกรรมแต่ผิดเนี่ยเพราะคุณไปเป็นลูกจ้างเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้ไว้และแกนนำเสื้อแดงทั้งหลายไม่ว่าตู่เต้นวีรักการเหวงธิดาใครต่อใครกรุณารับรู้ไว้ด้วยว่าคุณผิดเพราะคุณไปเป็นลูกจ้างเขาเขาไม่ให้นายกไปเป็นลูกจ้างเอกชนค้ากำไรเข้าใจไหม นี้ตอนนั้นมีนายกรัฐมนตรีมีมีสภาผู้แทนสภายังไม่ยุบ เมื่อสภายังไม่ยุบยังมีสภาผู้แทนราษฎรอยู่เขาก็เลยซาวเสียงกันเพื่อเลือกตั้ง ซาวเสียงกันในสภาเพราะว่านายกต้องมาจากสส รัฐธรรมนูญบอกนายกต้องมาจากสสก็เลยซาวเสียงกันในที่สุดได้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากคุณสมัครสุนทรเวชเพราะยังมีสภาผู้แทนราษฎรอยู่นะครับนี่คือเหตุการณ์ตอนนั้น แต่ณเวลานี้สภาผู้แทนราษฎรถูกยุบไปแล้วไม่มีสสแม้แต่เพียงคนเดียว พยายามจะมีเมื่อวันที่สอง นะวันที่สองที่ผ่านมาสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญก็บอกเลือกตั้งไม่ชอบเป็นโมฆะไปเพราะฉะนั้นไม่มีสสแม้แต่เพียงคนเดียวจะไปหยิบใครมาเป็นนายกมันก็ไม่สามารถจะเอาใครมาเป็นนายกที่เป็นสสได้พี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับ แต่ วุฒิสภายังอยู่ ขณะนี้รักษาการวุฒิสภาสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรักษาการประธานวุฒิสภายังทำหน้าที่อยู่ เป็นนะหน่วยงานนิติบัญญัตินิติบัญญัติมีสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาเมื่อสภายุบไปก็ยังเหลือวุฒิสภาอยู่เมื่อวุฒิสภายังอยู่ก็คือทำหน้าที่นิติบัญญัติเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับถ้าเป็นไปตามนี้ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเผื่อความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบวรรคหนึ่งก็บอกว่า ความเป็นรัฐมนตรีทั้งคณะสิ้นสุดลงไปด้วยตายยกเข่งครับพี่น้องครับไม่ใช่ตายเดียวครับ เขาเรียกว่าตายท้องกลมคือตายทั้งหมดไม่ใช่ตายเดียวนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมทำความเข้าใจสองประเด็นนะครับนะหนึ่งนะครับ พ้นตำแหน่ง นะเหมือนคนป่วย นะ เทียบกับสิ้นสุดลงก็เหมือนคนตายเป็นศพแล้วนะครับกรณีมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บเจ็ดคือเป็นศพหายใจไม่ได้ตายแล้วนะครับ และตายเนี่ยนะฮะไม่ใช่ตายเดี่ยวคือนายกคนเดียวไม่ใช่ ต้องไปทั้งกระบี่ตายยกเข่งคือไปทั้งครม.ครับพี่น้องครับ เมื่อจะไปทั้งครม.ก็แปลว่าก็ไม่มี ไม่มีสสคนไหนจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะครับ แล้วเลือกตั้ง สองกุมภาก็โมฆะไม่มีสสแม้แต่คนเดียว นี่กำลังจะมีการหารือว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งได้หรือไม่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับตรงนี้นะครับนะฮะ วิธีการผมปรึกษานักกฎหมายผมถามนักกฎหมายอ๋อแล้วต้องทำยังไงเขาบอกถ้าอย่างนั้นก็คือวุฒิสภา วุฒิสภาเป็นองค์กรนิติบัญญัติที่ยังคงเหลืออยู่ ดังนั้นวุฒิสภาทำหน้าที่ได้ในการนำเสนอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าตำแหน่งนายก น้องครับนี่คือ การปฏิบัติตามนะครับ เขาเรียกว่าเทียบเคียง เมื่อไม่มีสสนะแต่สวยังทำหน้าที่อยู่ นะก็ให้สวคือ องค์กรนิติบัญญัติที่เหลืออยู่ทำหน้าที่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราสามนะครับนะฮะประกอบมาตราไหนประกอบมาตราเจ็ดคำว่ามาตราเจ็ดไม่ใช่ว่าพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งทรงตั้งใครขึ้นมาไม่ใช่นะครับมันก็เป็นเรื่องของการยินยอมพร้อมใจกัน อาจารย์บางคนเสนอนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์บอกว่าอเนกนิกรสโมสรสมมุติ ก็คือรวบรวมผู้คนทั้งหลายทั้งปวงกันทั่วประเทศที่มีลักษณะตัวแทนมารวมกัน แล้วก็เขาเรียกอเนกนิกรสโมสรสมมุติแล้วรวมกันแล้วก็เสนอนี่ก็เป็นทางหนึ่งเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่รู้นะครับนะปปสก็นำเสนอก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต่อจากนี้ไปกรุณาจับตาให้ดีๆนะครับกรุณาจับตานะครับนี่เป็นยุคเปลี่ยนผ่านและเป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ นะทีนี้เรื่องของเรื่องคืออะไรครับขณะนี้เนี่ยเพื่อที่จะยืนหยัดยืนยัน รักษาอำนาจต่อไปดังนั้นรัฐบาลทำหน้าที่สองอย่างเวลานี้ หายใจทุกลมหายใจเป็นการเลือกตั้งจะเลือกตั้งให้ได้โดยไม่ต้องปฏิรูปพี่น้องครับ บีบบังคับกำหนดกฎเกณฑ์ประชุมพรรคการเมืองต่างๆเพื่อขอให้เลือกตั้งเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่เป็นจุดที่สำคัญมาก อีกจุดสำคัญคืออะไรคือการดื้อดึงที่จะอยู่ในตำแหน่ง เมื่อ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับสอรส สอรส ศูนย์รวมสารพัดสัตว์เนี่ยนะครับพี่น้องครับ ออกมาเล่นงานปปช บอกว่าโครงการจำนำข้าวต้องพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาอย่าสองมาตรฐานดูมันพูดสิครับมันใหญ่กว่าปปชตรงไหนไอ้ปึ้งเฉลิม ชัยเกษม เขาเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ของเขาเขาปฏิบัติตามมาตราสามอย่างเคร่งครัดนะครับพี่น้องครับ แล้วมันยังเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าอย่าพิพากษาวินิจฉัยเกินเลยนะถ้าเกินเลยมีเรื่องมันจะขอพระบรมราชวินิจฉัยเพื่อที่จะบอกว่าครม.ยังทำหน้าที่ต่อไปได้ถ้าถูกถ้ายิ่งลักษณ์ถูกเชือดพี่น้องครับ วันนี้เป็นข่าวไปแล้วผมให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไป ผมบอกว่านี่คือการข่มขู่นี่คือการคุกคามนี่คือการ วินิจฉัยตัดสินล่วงหน้าเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองไม่ผิดตัวเองไม่ผิดตัวเองไม่ผิดเท่ากับมาทำหน้าที่แทนปปชแทนศาลรัฐธรรมนูญแทนศาลตุลาการทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เขาทำกันอยู่ครับพี่น้องครับ ผมอยากจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบนะครับ หนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอรรถคดีทั้งหลายทั้งปวงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอรรถคดีทั้งหลายทั้งปวงภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันที่หนึ่งนะครับนะฮะ แล้วจะมีการทูลเกล้าขอพระบรมราชวินิจฉัย มันเป็นไปได้ยังไงที่พระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยซ้ำการตัดสินในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำไมมันโง่ปานนี้ พระองค์ท่านไม่สามารถทำได้พระองค์ท่านไม่สามารถทำได้ที่จริงมันรู้แต่มันแกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับผมเปรียบเทียบนะฮะผมฝากไว้หนึ่งคำเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบด้วยคำพูดของผมเองนะครับ การที่เขาทำอย่างนี้ ตัดสินล่วงหน้าในทางที่เป็นประโยชน์เข้าข้างตัวเองเพื่อจะอยู่ในอำนาจต่อไปเพื่อจะได้ไม่ตายยกเข่งเนี่ยนะครับ เหมือนกับอะไร เหมือนกับ อาชญากรเหมือนอาชญากรขอขึ้นบนบัลลังก์ทำหน้าที่พิพากษาชะตากรรมของตัวเองครับ แถลงการสอรส เหมือนอาชญากรขอขึ้นนั่งบัลลังก์ ขอขึ้นนั่งบัลลังก์ศาลเพื่อทำหน้าที่พิพากษาชะตากรรมของตัวเองมันผิดมันมีโทษแต่มันจะชี้ชะตากรรมของตัวเองครับพี่น้องครับ ผมเรียนพี่พ่อแม่พี่น้องด้วยความ เคารพว่าที่ต้องออกอาการอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมันรู้ครับ มันรู้ว่ามันไปไม่รอดมันรู้ว่ามันถึงกาลอวสานมันรู้ว่านะมันจะตกนรกมันรู้ว่ามันไม่สามารถจะไปได้แล้วมันจึงต้องใช้วิธีนี้ มันยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันก็ยิงแล้วมันฆ่าเด็ก สี่ห้า คนมันก็ทำแล้วมันสารพัดความรุนแรงมันก็ทำแล้วมันระดมอักษะนะฮะบอกห้าแสนคนมา สามหมื่นห้าพัน ขาดไปแค่ สี่แสนแปดหมื่น กว่าคนมันก็ทำแล้วมันไม่รู้จะทำยังไงมันจึงต้องใช้วิธีนี้ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับ อาการของเขาต่อจากนี้ไปคืออาการของ อาชญากรผมเทียบแล้วอาชญากรขอขึ้นบัลลังก์ศาลเพื่อทำหน้าที่พิพากษาชะตากรรมของตนเองแล้วมันจะพิพากษาให้ตัวมันผิดได้ยังไงครับพี่น้องครับ พี่น้องครับการต่อสู้ของพี่น้องเป็นความชอบธรรม ผมขึ้นเวทีของกปปส ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมที่สามเสน ก็ขึ้นมาเรื่อยผมนับไม่ถูกว่าขึ้นกี่ครั้งแล้ว ทำไมผมยังขึ้นเพราะผมเห็นว่าการต่อสู้ของพ่อแม่พี่น้องเป็นธรรมการต่อสู้ของพ่อแม่พี่น้องเป็นธรรมพี่น้องกลุ่มความเป็นธรรมความชอบธรรมความถูกต้องสอดคล้องกับความต้องการของมหาประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับพี่น้องครับ มันคือเจตนารมณ์ของประชามหาชนทั่วประเทศ ไม่ต้องการคอร์รัปชันไม่ต้องการระบบฉ้อฉลไม่ต้องการโจรปล้นชาติไม่ต้องการคอร์รัปชันให้มันมีอำนาจบาตรใหญ่ต่อไปจึงต้องเปลี่ยนบ้านแปลงเมืองปฏิรูปประเทศนี่คือทิศทางที่ถูกต้องของพี่น้องประชามหาชนผมจึงภาคภูมิใจที่ได้มีส่วน ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและผมก็จะขึ้นเวทีของพี่น้องประชาชนถึงวันไหนก็จะวันนั้นนะครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ผมฝากไว้ ผมเขียนลงเฟซบุ๊ก บอกว่าเนี่ยนะฮะเรื่องเนี้ยเหมือนกับอาชญากร ขึ้นนั่งบัลลังก์ขอพิพากษาชะตากรรมของตัวเอง ก็มีคนเขียน ที่เรียกว่าเม้นต์นะฮะคอมเมนต์เขียนต่อมาว่า แล้วไงต่อ คำถามมันถามว่าแล้วไงต่อ ผมก็เลยตอบกลับไปนะครับใครเป็นเฟซบุ๊กกับผมก็จะได้ยินนะฮะ ผมบอกว่า ผมเรียกว่าอาจารย์นะครับบอกอาจารย์ครับ คำว่าแล้วไงต่อเนี่ย เป็นคำถามที่ผมถามตัวผมเอง เป็นคำถามที่ผมถามตัวผมเองว่าแล้วไงต่อ เพราะทุกคนล้วนแต่เป็นองค์ประกอบในความสำเร็จ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถจะได้รับชัยชนะด้วยลำพังตัวคนเดียว ดังนั้น คำว่าแล้วไงต่อจึงเป็นคำที่ฝากให้ทุกคนช่วยกันคิดว่าใครทำอะไรได้ทำไป มีแรงออกแรงมีเงินออกเงินมีปัญญาใช้ปัญญามีสื่อใช้สื่อมีความสามารถใดใช้ความสามารถนั้น ประกอบส่วนเข้าเป็นความสำเร็จประกอบส่วนเข้าเป็นชัยชนะประกอบส่วนเข้าเป็นความต้องการที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประชามหาชนนี่คือทิศทางที่แท้จริงและเป็นทิศทางที่ถูกต้องเพราะประเทศเป็นของประชาชนทุกคนประเทศไม่ใช่ของใครคนหนึ่งคนใดเพียงคนเดียวและโอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วที่จะเปลี่ยนบ้านแปลงเมืองถ้าการต่อสู้ครั้งนี้พ่ายแพ้ประเทศไทยก็จะเป็นทาสของระบอบทักษิณตลอดไปครับพี่น้องครับ
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรู
สวัสดีค่ะ